เห็นไหมครับ ในมือของผมนี่คืออะไร นี่คือ USB Flash Drive ครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปทำอะไรกับเจ้า USB Flash Drive นี้ ตามมาครับ สวัสดีครับ ผมอาเต๋าสอนการใช้งานรถ Ford นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้านี่ครับ USB Flash Drive วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันนะครับในการใช้งานเจ้า USB ในรถ Ford ครับไปไปดูข้างในกันครับ แล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในรถรุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล เอ็น แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถก่อนเนาะ ในหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ Sync ใหม่ แปด นิ้วนะครับ จะมีอยู่ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส และ เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับว่าในหน้าจอ Sync ใหม่ แปด นิ้วนะครับ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส และ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ จะสามารถใช้งานโหมด USB เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดยกเลิกก่อนนะครับ นี่นะครับโหมด USB เวลาจะใช้นะครับ อ่า ผมให้ดู เข้าไปที่โหมดของ Audio Audio นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมันก็จะมีโหมด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็ Bluetooth นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบเจ้า USB เข้าไปนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ในส่วนของอ่าโหมด USB นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ใน USB ของผมนี้จะมีไฟล์ เอ็ม พี สี่ อยู่นะครับ ว้าว สุดยอดเลยครับ ใน Sync ใหม่ครับ จอ แปด นิ้วตัวนี้นะครับ สามารถเล่นไฟล์ที่เป็น เอ็ม พี สี่ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถโหลดไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี โหลดหนังนะครับ ขึ้นมาดูบนรถได้เลยนะครับ แล้วก็ได้ภาพที่คมชัดด้วยนะครับ แต่ว่าในตัวนี้ครับมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือว่า แต่เมื่อใดที่เราดึงเบรกมือลงนะครับนะครับ ภาพก็จะหายไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มา Ford นะครับเล็งเห็นถึงความปลอดภัยนะครับ ขณะขับขี่นั่นเองนะครับ ขณะขับขี่อยู่นะครับ เราไม่ควรที่จะละสายตาจากท้องถนนนะครับ เพื่อมามองจอนะครับ เขาก็เลยเล็งเห็นว่าเมื่อเราขับขี่บนถนนอยู่ครับ ก็ก็เลยให้ฟังแค่เสียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ให้เห็นภาพนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูภาพบนหน้าจอนะครับ ก็ต้องจอดรถแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ ก็จะสามารถเล่นไฟล์ เอ็ม พี สี่ แบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ในเมนูก็จะมีนี่ครับ กดหยุดได้นะครับ แล้วก็กดเลื่อนอ่าเลื่อนเพลงหรือว่าเลื่อนหนังนะครับ ต่อไปได้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ต่อๆไป เหมือนที่เราใช้งานในคอมพิวเตอร์ หรือว่าในเครื่องเล่นอ่า ซี ดี เอ็ม พี สาม ทั่วไปเลยครับ ใช้งานไม่ยากครับ และนี่นะครับคือหน้าจอ Sync ใหม่นะครับ แปด นิ้วนะครับ ที่มีอยู่ในรถรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ที่สามารถเล่นไฟล์วิดีโอได้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูกับเจ้า Sync สาม นะครับ ว่าถ้าเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ และตอนนี้นะครับผมว่าขึ้นมาอยู่บนรถเจ้า Wildtrak แล้วนะครับ ในเจ้ารถ Wildtrak ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ Sync สามนะครับ เราจะมาดูกันว่าในหน้าจอ Sync สามในรถยนต์ Ford นะครับจะสามารถใช้งานในโหมดของ USB แบบไหนบ้าง ในหน้าจอ Sync สามนะครับ ก็จะมีความแตกต่างนะครับกับตัวเจ้า Sync ใหม่ที่ผมไปทดสอบเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับในหน้าจอ Sync สามก็เช่นเดียวนะครับก็จะมีในส่วนของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี แล้วก็ Bluetooth แต่ก็ยังไม่มีในส่วนของ USB เหมือนกันนะครับมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราเสียบเจ้าแฟลชไดรฟ์ USB เข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบด้านบนบ้างแล้วกัน ปึ๊บนะครับ รอสักครู่นึงครับรอให้เครื่องทำการอ่านนะครับเจ้าไฟล์ก่อนขึ้นมาแล้วครับนี่ครับชื่อ USB ของผม กดเข้าไปเลยครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่านะครับเจ้า ไฟล์ที่ผมมีนะครับจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ จะไม่สามารถเล่น ไฟล์ภาพได้แต่จะมีเสียงขึ้นมาครับ นะครับในสำหรับรุ่น Sync สามนะครับมีเสียงปกติเลยนะครับแต่ว่าภาพจะไม่ขึ้นนะครับในหมวดในส่วนของตัว Sync สาม โอเคเดี๋ยวผมลองเบาก่อนนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม Sync สามที่อยู่ใน Wildtrak หรือใน Everest นะครับไม่สามารถเล่นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ให้มันขึ้นภาพได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับ Ford นะครับได้เล็งเห็นนะครับว่าเรื่องของการดูวิดีโอนะครับขณะขับขี่นะครับมันเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เขาจึงไม่อนุญาตนะครับให้อ่าทำการดูวิดีโอขณะขับขี่ได้นั่นเองนะครับเราสามารถฟังได้แต่เสียงนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เราใช้รถเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที หรือว่า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับในตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนั้นนะครับสามารถอนุญาตให้ใช้ เจ้าไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับบนรถได้แล้วนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งาน USB นะครับในรถยนต์ Ford นะครับไม่ยากใช่ไหมครับ เพื่อนๆนะครับที่ถูกใจนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจนะครับช่องอาเต๋าสอนการใช้งานรถ Ford เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ